สวัสดีครับท่านผู้ชมครับชีวิตจะสดใสในใจมีธรรมชาติและดอกไม้วันนี้อยู่กับร้านหนึ่ง Channel นะครับวันนี้ร้านหนึ่งจะให้ท่านผู้ชมได้ชมไก่สวยงามครับอันนี้เป็นไก่สัตว์เลี้ยงของร้านหนึ่งนะครับเป็นไก่ฟินิชนะครับเป็นไก่ญี่ปุ่นเห็นเขาบอกว่าเป็นไก่ญี่ปุ่นนะครับหางจะยาวมากครับท่านผู้ชมดูหางนะครับ นี่คือไก่ฟินิชนะครับ ดูหาง หางสวยงามมาก ครับ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถ สั่งจองไว้นะครับตอนนี้มีลูกตัวเล็กๆอยู่ประมาณเจ็ดตัวครับท่านผู้ชมไก่ฟินิช ตัวนี้นะครับเป็นศีรษะ หูขาว หูขาวด้วยนะครับท่านผู้ชมดูหู ขาวใหญ่ด้วย ดูหางก่อนครับ หางสวยงามมาก น่ารักไหมครับท่านผู้ชมสวย ท่านผู้ชมที่ชอบเลี้ยงไก่นะครับก็เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็จะมีไก่ ร้านหนึ่งก็ชอบเลี้ยงไก่เลี้ยงนกนะครับก็จะมีไก่สวยงามแล้วก็เป็นพันธุ์ไก่ต่อหูขาวก็มีนะครับท่านผู้ชมแต่ตัวนี้ร้านหนึ่งรักมากหางยาว มีอายุสอง สองถึงสามปีแล้วครับตอนที่ร้านหนึ่งได้มาก็ประมาณเป็นหนุ่มแล้วครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวร้านหนึ่งจะให้ดูเดือยความความยาวของเดือยไก่นะครับ นะครับดูความยาวของเดือย เดือยไก่ เดือยไก่ หูค่าแทงเข้าไปนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ยาวแล้วก็ แหลมด้วย สวยไหมครับท่านผู้ชมดูไกลๆนะครับ นี่ครับ ดูหาง ความยาวของหางนะครับหางสวยงามมาก ดู เดี๋ยวจะประกวด ประกวดหางหางยาวครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือความยาวของหางยาวมากๆอันนี้ยังยาวไม่สุดนะครับยังจะยาวต่ออีกนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการร้านหนึ่งก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมกับสัตว์เลี้ยงของร้านหนึ่งนะครับเพราะว่าเรา เราก็จะเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่เลี้ยงนกครับ ชอบ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบเลี้ยงไก่นะครับก็ร้านหนึ่งก็อยากจะโชว์ไก่สวยงามครับเพราะว่าเราเลี้ยงเพื่อความสวยงามนะครับหางยาวมากไก่ฟินิชตัวนี้นะครับมีอายุประมาณ สอง สองปีกว่าๆแล้วครับ มีลูกไปหนึ่งชุดแล้วครับแต่ว่าชุดแรกไม่รอดโดนหมากัด แต่ชุดนี้รอดครับเหลืออยู่เจ็ดตัว นะครับหูขาวสวยดูความสวยงามครับ เกาะดิเกาะดิ เร็ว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  นี่ครับดูดูความสวยครับท่านผู้ชมทำให้เลี้ยงไก่ฟินิชนะครับสวยแล้วก็หางยาว น่ารักมากครับ ดูตัวโน้นพันธุ์หูขาวนะครับท่านผู้ชม อยู่ตรงโน้นนะครับจะเป็นพันธุ์หูขาวไก่ต่อ ก็จะมี ไก่ต่อหูขาวไก่ต่อหูแดงนะครับที่ร้านหนึ่งเลี้ยงแต่ช่วงนี้ก็ ก็มีไม่ค่อยเยอะแล้วครับปล่อยไปเยอะละ ดูเพราะว่าร้านหนึ่งอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปนี้ครับเพราะว่ามันสวยจริงๆครับสวยไหมครับ ท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ร้านหนึ่งด้วยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับสวยงามจริงๆครับดูหางก่อนครับ หางสวย ครับท่านผู้ชมครับสวยไหมครับตัวนี้สวยไหมครับสวยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับท่านผู้ชมที่ชอบไก่ชอบนกนะครับวันนี้รายการร้านหนึ่งก็ได้เอาไก่สวยๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมที่ติดตามช่องร้านหนึ่ง Channel นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ร้านหนึ่งจะให้ชมไก่ ตัวเมียนะครับหูขาวเป็นแม่พันธุ์ของตัวนี้แหละครับเป็นคู่กันเดี๋ยวอีกสักครู่เราไปชมตัวเมียกันครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ ไก่ตัวเมียนะครับหูขาว นะครับ นี่คือตัวเมียครับ สวยนะครับตัวเล็กๆเอง ครับ แล้วก็ตัวนี้คือตัวผู้นี่คู่กันครับ ตอนนี้กำลังไข่อยู่นะครับไข่ได้ประมาณเจ็ดฟองแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับ นี่ครับ ครับท่านผู้ชมครับตัวนี้เป็นพันธุ์หูขาว อันนี้เป็นพันธุ์ไก่ต่อหูขาวนะครับท่านผู้ชม หูขาวหูใหญ่ขาวใหญ่มาก เกือบจะเท่าเหรียญสิบนะครับ สวยไหมครับ มีหลายพันธุ์ครับนี่หูขาวไก่ต่อหูขาว อืม อืมจะไปไหน ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยเป็นพระเอกไหมเนี่ยเป็นพระเอกไหมคอโกงใช่ อืม เป็นไร เป็นไรตื่นกล้อง สวยนะครับนี่คือพันธุ์หูขาวครับผม ตัวนี้เป็นไก่หนุ่มอยู่นะครับ เพิ่งเป็นหนุ่มเดือยยังไม่ขึ้นเลยครับ ได้ปีกว่าครับ เป็นหนุ่มแล้วครับสามารถลงสนามได้แล้วนะครับรุ่นนี้ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการล้านหนึ่ง Channel ต้องขอลาท่านผู้ชมไปกับ น้องไก่สวยๆน่ารักน่ารักคู่นี้นะครับไก่ฟินิชนะครับไก่ญี่ปุ่นท่านผู้ชมที่ชอบก็อย่าลืมให้กำลังใจร้านหนึ่งนะครับอีกไม่นานเราก็จะเข้าสู่ดอกไม้สวยๆนะครับช่วงฤดูกาล ดอกเข้าพรรษาว่านต่างๆนะครับอีกไม่นานได้เจอกันครับฝนเริ่มจะมาแล้วครับวันนี้รายการร้านหนึ่งต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับคั่นรายการด้วยน้องไก่น่ารักน่ารักนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับอย่าลืมกด ติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ร้านหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายครับ สวยงาม ก็เร็วบินบินเร็วบินเร็วโชว์หางสวย นี่เร็ว มานี่เร็วบินเร็ว ก็เร็ว น่ารักน่ารักครับน่ารัก ร้องทำไม ร้องทำไม เร็ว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 กุ๊ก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 วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหมวันนี้ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าววันนี้ยังไม่ได้กินข้าว วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย หางสวยนะเราอ่ะหางสวยมาก หางสวยมาก
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ผล
สวัสดีครับท่านผู้ชม
คุณเอ้ย สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมยัง
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เก่งมาก